ผมว่าจะไม่ถ่ายนะตอนแรกแต่ว่าอยากจะอยากจะบอกว่าก็คงไม่ได้โอนกันบ่อยๆหรอกคงจะไม่ได้ซื้อรถบ่อยๆหรอกเนาะ ก็มาโอนนะครับ Fortuner นะครับนี่นะ นี่นี่นี่ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่าเรามาถึงที่เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างแล้วเอกสารเราอะไรยังไงบ้างนะครับเนาะแต่ตอนนี้ผมมาตรวจรถเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ไม่นานนะครับแป๊บเดียวเองขับรถมาตรวจรถแล้วก็ เดี๋ยวเราก็ไป จัดการโอนเล่มก็จบ ตอนนี้เราอยู่ที่อาคารสองนะครับเป็นอาคารที่เขาไว้ ตรวจรถโดยเฉพาะเลยเนี่ยเป็นพื้นที่แบบตรวจรถเลย ตอนที่ผมไปที่จัด แถวบ้านผมมาตรงอ่าวอุดมอ่ะเขาก็ไม่ได้ขนาดนี้นะเขามีแค่ช่องเดียวนะอันนี้แบบโอ้โหรองรับคนได้แบบยังไงก็ไวอะนะ
ตอนตรวจก็ไม่มีอะไรมากครับ เขาจะบอกให้ดับเครื่องแล้วก็ลงมาแล้วเดี๋ยวที่เหลือเขาจะจัดการเองหมดเลยนะ ขออนุญาตเขาถ่ายถ่ายวิดีโอแล้วนะครับ พี่เขาก็ใจดีนะตรงช่องตรวจเนี่ย พอตรวจรถเสร็จนะครับ กลับมาจ่ายเงินนะ ก็รอนานนิดนึงครับ คนค่อนข้างเยอะนะครับ แนะนำว่าโอนเองได้นะ ถ้ามีเวลาไม่แบบว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ มาโอนเองได้นะครับ ประหยัดด้วย ตอนแรกผมถามจ้างโอนครับ เขาเอาผม ห้าพันอ่ะ นี่ผมมาโอนเอง พันเก้าร้อย กว่าๆครับ